แล้วกลับมาแล้ว ไปจ่ายค่าซ่อมรถมา ขอยืมรถแม่นึกไป เพราะว่าถ้าไม่ไปจ่าย เดี๋ยวเขาก็ยังไม่ซ่อมให้เราไง แต่รถก็อยู่นู่นที่ศูนย์ใหญ่ที่กำแพงตัวกำแพงเพชรนู่นนะ เพราะเขาเพิ่งเอาไปเช็คสภาพแล้วก็เช็คว่าอะไรมันเสียตรงไหน ก็ ไปจ่ายมาแล้ว น้องที่ศูนย์ยามาฮ่าไอศูนย์ฮอนด้า น้องเขาบอกว่าประมาณ1 อาทิตย์นะพี่ แต่ถ้าเสร็จไวเดี๋ยวจะรีบโทรไปแจ้งให้มารับรถ น้องเขาว่าอย่างนี้แล้วก็จัดการ ก็พอดีได้รถของแม่นึก วิ่งไปจ่ายค่าซ่อมให้มันแล้วเสร็จนะเขาจะได้รีบซ่อมให้เรานะ ก็ประมาณ1 อาทิตย์น้องว่างี้ รถอยู่ที่ศูนย์กำแพงเพชรนู่น นะ โอก็โอเค นะ7 วันฉันจะไม่มีรถใช้เด้ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวต้องรอดูคุณสามี จะเอาอีตัวนู้นไปชาร์จแบตเบิดอะไรยังไง นะให้มันขี่ได้นะ ต้องเอาอีตัวนู้นไปแบตนั่นแหละมั้ง เดี๋ยวดูก่อน เพราะมันต้องมีรถวิ่งไปหาเสด็จแม่ อ่ะอย่างน้อยก็ จ่ายค่าซ่อมไปแล้ว เสร็จไปหนึ่ง นะคะ แล้วก็พอดี เติมน้ำมันให้เสด็จแม่นึกนะก็ ขอบพระคุณคุณแม่นึกหลายๆเนาะให้ยืมรถไปทำธุระเนาะ ตอนนี้ทำธุระเสร็จแล้วแล้วก็สบายใจแล้วเดี๋ยว จังว่ากัน โอเคไหมจ๊ะ โอเค นี่แหละพึ่งพาอาศัย กันในยามที่ เราอันนี้เนาะก็ได้อาศัยรถแม่นึก ไปทำธุระนะ Okie dokie เลย นะเดี๋ยวมา ไขประตูบ้านก่อนพี่น้อง เนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเลยวิ่งทำนู่นทำนี่ นะ โอเค ไปจ่ายแล้วนะคะที่รัก ค่าซ่อมรถ